นะบอกเนี่ยมาชัดเจนเลยบอกว่าชามือถ้าชามือแค่บอกเลย3นิ้วเนี่ยนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ย3นิ้วนี่นะแต่นิ้วนี้อาจจะชาครึ่งเดียวด้านนี้นะอันนี้ชัดเจนอาการบอกว่าชาแล้วก็บางทีกลางคืนนี่ก็จะชามากขึ้นต้องตื่นมาบางทีต้องตื่นมาตอนกลางคืน นี่มาดูนี่นิดนึงนะ เราตรวจอัลตราซาวด์เราจะเห็นเลยเนี่ยเส้นประสาทมันบวมขึ้นมาตรงนี้นี่คือเส้นประสาทคือปกติขนาดมันจะไม่ใหญ่ที่ว่าเป็นพังผืดกดทับเส้นประสาทคือว่าพังผืดก็คือพังผืดข้างบนนี่ฮะ กดทับเส้นประสาทตรงนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะฉีดยาเพื่อลดการอักเสบให้แล้วก็จะเลาะพังผืดนี้ออกมาก่อนนะ แล้วก็เสร็จแล้วลองดูอาการก่อนว่าดีขึ้นหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าดีขึ้นก็โอเค อันนี้หนึ่ง ที่สามคือต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่จะมีผลต่อเส้นประสาทตรงนี้นะ หนึ่งเช่นไปขุดดินยกของหนักหรือว่าไปขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าทำอะไรก็ตามที่สั่นๆสั่นๆกับมือเนี่ยมันจะทำให้เส้นประสาทมันอักเสบมันบวมมากขึ้นหรือว่าบางทีหรือว่าเท้าเครื่องมือเนี่ยก็จะทำให้ชามากขึ้นนะครับเนาะ วันนี้ฉีดยาให้ก่อนนะแม่นะ จากซ้ายมือนะ เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้นะ
มันแล่นไปที่นิ้ว
เนี่ยตรงนี้เลยที่ มันจะเป็นนิ้วที่ชาใช่ไหม
จ้ะ
เห็นไหมที่เราร่อนพังผืดออกมาเห็นไหม
จ้ะ
เห็นเส้นประสาทหลุดออกมาไหม
จ้ะ
ตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมร่อนออกมาเนี่ยเนาะ เนี่ยนะอันนี้แยกพังผืดออกจากไอ้ที่ว่าเป็นพังผืดมันกดทับเส้นประสาทตรงนี้นะ
พังผืดที่